สีแดงแล้วโอเค
มึงไม่รอดแน่วันนี้
อือครับ
มึงไม่รอดแน่วันนี้ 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 ถ่ายไว้ยัง
ไปแล้ว
มึงไม่รอดแน่วันนี้ โอ้โห โทฟี่ครับ เย็ดแม่ ไม่ต่ำกว่าแปดไม่ต่ำกว่าสิบ
เอาครับเอา gripper ออกมาลงเอาให้
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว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  ใจเย็นพี่ ได้แน่ แป๊บนึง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 
ไปเบรกไปเบรกให้มันหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงอยู่ไหนละ อยู่ไหนละ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห แม่เจ้า
โอ้โห
แม่เจ้า แม่เจ้า เฮ้ย ถ่ายอยู่วะ
หายอยู่
แม่เจ้าเกิดมากูไม่เคยเห็น ไอ้สัส โอ้ โอ้ ดูครับ ดู ดูสิ โอ้โห วู้ เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ แปด มีแปด เย็ดมาก โอ้ โอ้ ยกยกไม่ไหวอ่ะ คือยกไม่ไหวอะครับ เห็นไหม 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 เบ็ดเบ็ดอะไร เห็นไหม กี่นาทีละ
สอง
คืนนี้ไม่พลาด เอ็นหกสิบปอนด์ เอ็นหกสิบปอนด์ครับ นี่คือ ตั้งแต่ตกมาผมไม่เคยตกได้ใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ยเบ็ดนี้ก่อนเนาะ <laughs> โอ้โหคันอะไร ดูนี่ S N S นี่คือ ปลาที่ตกได้ใหญ่ที่สุดในชีวิตผมครับ นี่แหละฮะ เห็นไหม
เห็น
เห็นไหม แม่เจ้า <laughs> คันเกือบหัก คันผมเกือบหัก <laughs> โอ้ยกูจะกล้าแดกไหมวะเนี่ย เย็ดมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายภาพนิ่งด้วยกัน เยี่ยมมาก